สวัสดีค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาว Ketsara เรือใสค่ะ
ดิฉันนางสาวน้ำทิพย์สุขยานค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
คณะครุศาสตร์ เอกวิชาภาษาไทยค่ะ
วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์อาจารย์ชลดายอดอ่วมในหัวข้อเรื่อง
การประกันคุณภาพภายในค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์ชลดายอดอ่วมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการประกันคุณภาพภายในกันนะคะคำถามแรกนะคะ การประกันคุณภาพภายในหมายถึงอะไรคะอาจารย์
การประกันคุณภาพภายในนะคะก็คือการประเมินผลนะคะ ติดตามผลแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพมาตรฐานการศึกษานะคะของสถานศึกษา โดยมีบุคลากรของสถานศึกษานะคะนะเป็นผู้ดูแล หรือจากหน่วยงานต้นสังกัด ซึ่งหน่วยงานต้นสังกัดของโรงเรียนชุมแสงชนูทิศของเราก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ค่ะ
ทำไมจึงต้องมีการประกันคุณภาพภายในคะ
เพื่อนำข้อมูลที่ได้รับนะคะจากงานประกันคุณภาพภายในนะคะ มาปรับปรุงพัฒนาระบบการทำงานนะคะ ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเราก็สามารถที่จะเผยแพร่ข้อมูลจากงานประกันคุณภาพภายในนะคะ สู่ภายนอกได้ด้วยค่ะ
แล้วอาจารย์ทำหน้าที่อะไรเกี่ยวกับการประกันคุณภาพคะ
จริงๆ แล้วคุณครูทุกท่านเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของงานประกันคุณภาพภายในอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมสนับสนุนวางแผน แล้วก็ดำเนินงานด้านงานประกันค่ะ แล้วก็ประสานงานกับฝ่ายต่างๆ คุณครูก็มีหน้าที่แบบนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องพอถึงรอบปีการศึกษาเนี่ยค่ะ เราจะต้องมีการจัดทำ FAR นะคะโรงเรียนเพื่อจะได้นำข้อมูลเนี่ยค่ะนะมาสรุปว่าในการดำเนินงานของเราเนี่ยค่ะในรอบปีเนี่ยประสบผลสำเร็จมากน้อยขนาดไหนนะคะ
อืมค่ะ องค์ประกอบของการประกันคุณภาพมีอะไรบ้างคะ
องค์ประกอบของการประกันคุณภาพเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของการควบคุมคุณภาพงานนะคะตรวจสอบคุณภาพงานแล้วก็การประเมินคุณภาพนะคะซึ่งทั้ง3ด้านเนี่ยค่ะจะต้องสอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาตามประกาศไว้นะคะ
อืมค่ะแล้วในปีที่ผ่านมาโรงเรียนเราผ่านการประกันคุณภาพภายในใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราก็จะมีการตรวจเยี่ยมจากหน่วยงานต้นสังกัดก็คือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์เป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็เราก็จะมีการประเมินคุณภาพจากภายนอกก็คือสนสด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ชลดายอดอ่วมนะคะที่มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในค่ะขอบคุณค่ะ